สวัสดีครับ Box 16 Music พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ Gretsch Bennett นะครับ เป็นทรง จะว่าไปว่ามามันเหมือน LP นะครับ เรียกว่าทรง LP แล้วกันนะครับ จะเหมือน Les Paul แต่ว่าก็ไม่เชิงซะทีเดียว ตัวนี้เข้ามาทำการเปลี่ยนสาย setup นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะเช็คสภาพเขาก่อนนะครับ ได้กีตาร์มาเนี่ยต้องเช็คสภาพก่อนนะครับ ว่ามันควรจะต้องทำอะไร ทำอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนี้เช็ควงจรเช็คความดังก่อนเลยครับ เช็คของชุดปิกอัพนะครับ แล้วก็ชุด volume ก่อนนะครับ อันนี้เสียบ amp ไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ตั้งสายนะครับ ก็เอาแค่ความดังอย่างเดียว ตัวนี้เป็นปิกอัพตัวหน้านะครับ ตัว neck แล้วก็เช็ค volume นะครับ เช็คโทน volume โทนทำงานครับ ปิกอัพตัวหลังครับ โอเค volume โทนทำงานหมด ตอนนี้เช็ควงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ วงจรใช้งานได้ แจ็คใช้งานได้แน่นดีนะครับ ส่วนที่มีปัญหาก็คือจะเป็นในเรื่องของ action แล้วก็พวกคราบความสกปรกพวกนี้นะครับ ที่เราจะต้องทำการสังคายนามันใหม่ เดี๋ยวดู action นิดนึงนะครับ action คือความสูงสายของ fret 12 นะครับ นี้ต้องลงอีกนะครับ แล้วก็โดยชุดสายหนึ่ง ชุดสายหนึ่งก็ต้องลงอีกนะครับ ต้องปรับลงไปอีกให้มันเหมาะสม แต่ไอ้คำว่าลงไปเนี่ย ไอ้คำว่าเวลา set up ลงไปเนี่ยไม่ใช่ลงไปต่ำจนติด fret นะครับ มันการ set up เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าใคร set up ได้ต่ำที่สุดแล้วจะเป็น the winner นะครับ ไม่ใช่นะครับ set up ของทาง shop เนี่ย จากการที่ทาง shop ทำมาเยอะๆเนี่ย มันจะมี set up ในเรื่องของได้ค่ามาตรฐานกับ set up ให้เสียงกีตาร์ดีที่สุด มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แต่ว่าไอ้ประการที่2เนี่ยไอ้ set up ให้เสียงดีที่สุดเนี่ย ผมยกไปไว้ในกรณีที่เป็นงาน custom หรือเป็นงานที่เราจะต้องการรายละเอียดเสียงจริงๆนะครับ ให้ทำแบบนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จากที่ทำกีตาร์มาเนี่ยเยอะๆเนี่ยครับ ควรจะพยายาม set up ให้มันได้มาตรฐานก่อนนะครับ มาตรฐานของกีตาร์นั้นๆ มาตรฐานของกีตาร์องศานั้นนะครับ และกีตาร์จะเล่นได้ดี พอกีตาร์เล่นได้ดีเสียงมันจะดีนะครับ มันจะดีตามกันไป มันไม่ได้หมายความว่าเราเซตให้ต่ำที่สุด เซตเอา 1 มิลอย่างนี้นะครับ อันนั้นเสียงมันไม่ออกนะครับ แบบนั้นเสียงมันจะไม่โอเคเลยนะครับ ผมทำมากีตาร์ถ้ายิ่งเซตต่ำๆเนี่ย ตัวที่แบบราคาแบบสูงๆ หรือกีตาร์ที่ต้องการแบบเขาเรียกว่าความสั่นของไม้ประมาณหนึ่งนะครับ ยิ่งเซตต่ำเสียงไม่ออกนะครับ เซตให้มันอยู่ในระยะที่พอเหมาะนะครับ เซตมันอยู่ในกลางๆจะดีที่สุด แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าต่ำที่สุดหรือสูงที่สุดจะดี อันนี้ผมบอกว่าเซตให้มันเป็นมาตรฐานจะดีที่สุดนะครับ ส่วนถ้า แล้วแต่ว่า ผู้เล่นหรือศิลปินเนี่ยจะไปทำให้มันต่ำลงหรือจะทำให้มันสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้การเล่น ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่พยายามเข้าค่าตรงกลางให้ดีที่สุดนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางครับ จะดีที่สุดเลย ว่ากีตาร์เวลา set up แล้วเนี่ย ถ้าเป็นกีตาร์ถูกผ่านการ set up โดย luthier โดยเครื่องมือของพวกอย่างนี้นะครับ ที่เราใช้กันเนี่ยที่พวกผมใช้เนี่ย มันจะมีค่ากลางของมันอยู่ แล้วไปเล่นกีตาร์ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ ที่ถูกใช้เครื่องมือเนี่ย ตัว StewMac Set เนี่ยครับ จากตรงไหนก็ได้ของมุมโลกเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องมือตัวเดียวกัน มันจะได้ค่าเดียวกันเลยนะครับ ค่ามาตรฐานเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเขาเรียกว่ามาตรฐานของการ set up ไม่ใช่ว่าเซตให้ต่ำที่สุด แล้วพอไปเล่นกีตาร์ตัวนี้ที่ไปจากมุมอื่นของโลกใบนี้ มันก็ไม่ได้ค่านี้ ถูกไหมครับ เพราะว่ากีตาร์ตัวนี้มันไม่ได้มีกีตาร์ตัวเดียวของโลก มันเป็นกีตาร์ที่ทำออกมาตามลายการผลิตหมายถึงว่าอาจจะมี 5,000 ตัว10,000ตัวก็ว่ากันไปนะครับ มันก็ควรจะได้ค่าเดียวกันจากการ set up เครื่องมือชุดเดียวกัน ตรงสายหนึ่งนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ผมดึงสาย2พาดมาที่หัวของ ชุด saddle นะครับ เพื่อจะดูระยะดูความเที่ยงตรงของตัวสายนะครับ ดู action มัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องทำการแก้ไข แก้ไขแล้วก็จะดีนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยนสาย set up ทำความสะอาดก็น่าจบก็จบแล้วนะครับ คาดเดาว่านะครับ ก็จบแล้ว ไม่น่ามีอะไรโผล่ขึ้นมามากกว่านี้ แต่มันจะมีกีตาร์บางตัวนะครับ ไม่จบแค่งาน set up กีตาร์บางตัวเนี่ย set up เราไม่จบนะครับ เพราะมันไปชนงาน fret มันไปชนงานอื่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำให้กีตาร์มันดีทำให้กีตาร์มันสมบูรณ์เนี่ย บางทีเนี่ย set up อย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันไปแก้ set up เนี่ยมันเป็นการ ทำในเรื่องของการ balance แรงตึงสายกับคอ การทำ nut การทำ saddle นะครับ พวกนี้การ balance แรงตึง แต่บางทีกีตาร์วงจรพังมา กีตาร์คอหักมา กีตาร์ ไม่มีอุปกรณ์รับเสียงมา หรือแม้กระทั่งแต่ fret พังคอบิดมา อันนี้ทำการ set up เนี่ยกีตาร์ประสิทธิภาพของ ความสมบูรณ์ ทางด้านเทคนิคเนี่ยมันจะมีไม่ถึง100นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจข้อนี้ด้วย กีตาร์พังคอหักจะเอามา set up ทำไม่ได้นะครับ หรือบางทีคอร้าวมาคอบิดมาอย่างเงี้ยครับจะมา set up มันก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น หาสาเหตุให้เจอก่อนอ่านปัญหาให้ขาดก่อนนะครับ เราไปตามไปแก้มัน พอแก้เสร็จแล้วค่อยมาดูเรื่องงาน set up นะครับ งาน set up มันเป็นงานประการด่านสุดท้ายนะครับ แต่มันก็เป็นเครื่องชี้วัดอย่างหนึ่งนะครับ ว่า กีตาร์ตัวนั้นจะเล่นได้ดีไม่ดีมันก็อยู่ที่งาน set up เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ผมเป็นช่างเนี่ยผมเล่นกีตาร์ทรงนี้นะครับผมเล่นกีตาร์ทรง LP ผมมีทรงนี้เยอะ แบบนี้เยอะนะครับหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มันไม่ใช่กีตาร์ที่แพงนะครับแต่มันเป็นกีตาร์ที่เล่นดีแล้วส่วนตัวผมก็ชอบแบบนี้ชอบ LP แต่ก็ทำกีตาร์ได้ทุกประเภทนะครับกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งเบสไฟฟ้าทำได้ทุกอันเลย แต่ถามความชอบชอบมากที่สุดเนี่ย ชอบกีตาร์ที่มันเป็น hum hum แบบนี้ก็คือ hum hum ก็คือ humbucking humbucking อย่างนี้นะครับตรงกลางโล่งผมชอบแบบนี้นะครับ มันจะมีบางตัวของผมตรงตัวหน้าตัดคอยได้ตัวหลังตัดคอยได้ผสมคอย นู่นนี่นั่นได้นะครับ บางตัวก็เปลี่ยนปิกอัพ Gibson บางตัวก็เปลี่ยน Seymour บางตัวก็ใส่ EMG นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับโม้ซะนานเลยขอบคุณและสวัสดีครับ